สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว แทบช็อกกะโหลกสุนัขนับร้อยกองทิ้งข้างสะพานบางปะกงเชื่อถูกแล่นำเนื้อแอบขาย สุดสยองพบกะโหลกสุนัขนับร้อยนะครับถูกนำมาเทกองทิ้งพร้อมถุงใส่กระดูกสัตว์อีกนับไม่ถ้วนโยนไว้เกลื่อนใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง วอนเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ จากรายงานข่าวผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผย จากนางต้อยนามสมมุติอายุ50ปีชาวตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ว่าตนได้เดินทางไปพบกับภาพอันสุดสะเทือนใจของคนรักสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะตนเองที่ชอบเลี้ยงสุนัขและเป็นคนรักสุนัข หลังจากได้ออกไปเดินหาเก็บของเก่าที่บริเวณใต้สะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง ด้านฝั่งตำบลบางตีนเป็ดถนนสายเลี่ยงเมือง สาย365อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่มักจะมีคนนำเอาของเก่าเหลือใช้มาวางทิ้ง รวมถึงศาลพระภูมิและในบางครั้งยังมีของมีค่าหลงเหลือติดมาเช่นเครื่องรางของขลังและพระเครื่องแต่เมื่อได้เดินเข้าไปใกล้กับขอบสะพานกลับได้กลิ่นเหม็นสาบเหมือนซากศพหรือซากสัตว์ใหญ่ตายโชยออกมาจากกอหญ้าริมข้างทาง จึงได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆพบกับภาพอันน่าสะเทือนใจที่สุดและตกใจมากเพราะแหล่งที่มาของกลิ่นสาบที่โชยมานั้นคือกองกะโหลกศีรษะของสุนัขจำนวนมหึมา ที่ถูกนำมาเททิ้งไว้เป็นจำนวนมากนับร้อยหัวจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของพ่อค้าเนื้อสัตว์ที่อาจจะแอบตระเวนจับสุนัขเพื่อไปเชือดแล่เนื้อขายปะปนมากับเนื้อสัตว์ชนิดอื่นทั้งหมูและวัวก่อนที่จะนำเศษซากที่เหลือมาเททิ้ง เพื่อไม่ให้คนรู้ว่าเป็นเนื้อของสุนัข และในบริเวณเดียวกันนี้ห่างเข้าไปยังบริเวณตอม่อ ใกล้จะถึงแนวตลิ่งริมแม่น้ำบางปะกงยังมีถุงใส่กระดูกสัตว์อีกจำนวนมากถูกนำมาโยนทิ้งไว้อีกด้วย โดยลักษณะที่พบเป็นกระดูกสัตว์ที่ค่อนข้างใหญ่เนื่องจากกระดูกมีชิ้นขนาดใหญ่หลายชิ้น ซึ่งอาจเป็นกระดูกสะโพกหรือท่อนขาของสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงอื่นด้วย เมื่อได้เห็นภาพลักษณะนี้เกิดขึ้นกับตาจึงทำให้ตนเองไม่กล้าที่จะซื้อเนื้อสัตว์ในตลาดมาบริโภคอีกแล้ว หรือไม่กล้าที่จะไปกินหมูกระทะอีกต่อไปเลยเนื่องจากเกรงว่าจะถูกนำเนื้อสุนัขเข้ามาขายปนอยู่กับเนื้อสัตว์ทั่วไปที่ชาวบ้านนิยมบริโภค ซึ่งหากจะซื้อเนื้อสัตว์มากินจะต้องได้เห็นหนังที่ติดมากับเนื้อด้วยจะได้เป็นเนื้ออะไรที่ชัดเจน และตนไม่กล้าจะไปซื้อเนื้อสัตว์ใหญ่มากินเด็ดขาดโดยเฉพาะลูกชิ้น และหมูเนื้อแดงจะขอไม่เอาเลย หากยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทำการตรวจสอบหรือค้นหาแหล่งที่มาของ กะโหลกสุนัขกองนี้ว่ามาจากแหล่งไหนและที่น่าสยดสยองที่สุดคือกะโหลกของสุนัขบางตัวยังดูใหม่ๆสดๆเนื่องจากมีลูกตาถลนออกมาจากเบ้าติดหัวกะโหลกด้วยนางต้อยกล่าว หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ